สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะอีฟก็จะมาบอกสรรพคุณสบู่ Snow Cream White Soap ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าอีฟยังไม่ได้ทันมา present บรรยายสรรพคุณต่างๆ นานาเลยนะคะ แต่แค่โพสต์รูปไปรูป สอง รูปเนี่ย ยอดจองก็หมดกลางอากาศแล้วค่ะ ทั้งยอดจองแล้วก็ยอดขายตอนนี้นะคะ ห้าหมื่น ก้อนแล้วค่ะ ในพริบตาเดียวนะคะ ทุกคนรอคอยที่ให้นางกลับมาแล้วนะคะ วันนี้แล้วนางก็กลับมาสมใจทุกคนแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สบู่ตัวนี้มันดียังไงนะคะ หลายๆ คนที่ไม่เคยใช้นะคะ ก็อยากจะรู้ว่าสบู่อีฟตัวนี้ดียังไงหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของ whitening เดี๋ยวอีฟเปรียบง่ายๆนะคะ กับฟองน้ำฟองน้ำนะคะ อุ้มน้ำแบบนี้ก็จะเปรียบเหมือนผิวของเรานี่แหละค่ะที่มันมีคราบไขมันสิ่งสกปรกอุดตันนะคะทำให้ผิวเราหมองคล้ำสบู่อีฟนะคะ จะเข้าไปทำงานโดยการดึงคราบไขมันทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นทันทีเห็นไหมคะพอมันขาวใสขึ้นทันที สบู่เราไม่รอช้าค่ะนำสารสกัด whitening ที่มีอยู่ในตัวก้อนสบู่นี้นะคะ คือวิตามิน บี สาม วิตามิน อี jojoba oil น้ำผึ้งกลีเซอรีนนะคะ เป็นสาร whitening แล้วก็สารให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่า whitening กับความชุ่มชื้นน่ะมันต้องทำงานคู่กัน พอมันลงไปเสร็จผิวเราจะกระจ่างใสขึ้นทันทีหนึ่งระดับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวเนียนถาวรขึ้นนะคะสองนะคะ สบู่อีฟตัวนี้นะคะ สามารถช่วยลดสิวได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หลังแล้วก็หน้าอกนะคะ เพราะว่าบริเวณที่หลังแล้วก็หน้าอกเนี่ยจะมีต่อมไขมันอยู่นะคะทำให้เกิดสิวได้ ถ้าเกิดว่าเจอแบคทีเรียเข้ามากระตุ้นเนี่ย ฉะนั้นนะคะอีฟก็เลยนำสารสกัดที่ช่วยในเรื่องลดแบคทีเรียมาใส่ลงในสบู่ด้วยนะคะ ก็จะมีเปปไทด์จากเห็ดชาก้านะคะ มีงาขี้ม้อน tea tree oil ยูคาลิปตัสที่ช่วยในเรื่องลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็ควบคุมการทำงานของต่อมไขมันด้วยนะคะ ไม่ให้มีน้ำมันส่วนเกิน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสารสกัดธรรมชาติเลยนะคะ ที่มาช่วยในเรื่องลดการเกิดสิว สาม สบู่อีฟสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสนะคะ สามารถฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอีฟใส่ตัวนี้เลยนะคะคลอโรซาลินอลซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อทำความสะอาดผิวที่กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าใส่ปริมาณเท่านี้เท่านี้สามารถกำจัดเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ สามสรรพคุณหลักๆนะคะ ที่คลองใจใครหลายๆคน ลดสิวผิวขาวแล้วก็ฆ่าเชื้อได้นะคะ เพียง สองร้อย บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ